เห็นน้ำแห้งจั่งซี้ก็สิแม่นล้างบ่อกุ้งคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าเจี๊ยบกับลุงชาติมาสังกัดเป็นลูกน้องเถ้าแก่อี ส่วนบ่อกุ้งอยู่หม่องใดนั่นติ อยู่บ้านแสนสำราญ ย้อนๆ ออกไปทางบ้านโนนภักดี ตำบลนาเชือก ยางตลาดกาฬสินธุ์นี่ล่ะจ้า ก่อนที่พี่น้องสิเห็นน้ำแห้งบ่อแล้วคนงานย่างเก็บกุ้งแบบนี้ มื้อวานยามมื้อแลงนี่เถ้าแก่อีต้องไปเป่งน้ำออกจากบ่อ หลังจากนั้นก็สิเที่ยวมาเบิ่งระดับน้ำอยู่ตลอดเวลา ย้านน้ำแห้งหนีจากกุ้งนั่นนา <laughs> มันเคยมีเด้พี่น้อง เปิดน้ำไว้แล้วลืมคาวหลับเพลิน กลับมากุ้งละนอนอากลากเต็มพื้นบ่ออยู่ <laughs> พอแต่ได้ปล่อยน้ำออกจากบ่อ เจ๊ก็สิโทรนัดแนะคนงานผู้ที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง บอกว่ามื้ออื่นเช้าเฮามีล้างบ่อมาพ้อกันแต่เช้านะ เช้ามาประมาณตี 5 ไปหา 6 โมงเช้านี่ล่ะ คนงานก็บิดมอเตอร์ไซค์แง้นๆ ไปจอดหน้าบ้านเจ๊ ถามเจ๊ว่าเจ๊บ่อใด เจ๊ก็จะซี้บ่อนั้นบ่อนี้ เฮาก็ไปเลยบัดทีนี้ <laughs> พอแต่ฮอดบ่อกุ้งเป้าหมายที่สิล้างในมื้อนี้แล้ว เฮาก็สิรอให้ระดับน้ำให้มันเหลือพอเพียงเคิ่งแข้ง จั่งสิใส่ผ้าซ่อนกุ้งนี่ล่ะลากออกไปซะก่อนรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าเฮาปล่อยให้น้ำมันแห้งเลยแล้วก็นำเก็บเอา เฮาเก็บบ่ทันพี่น้อง กุ้งมันสิเป็นแนวใหม่ก่อนซั้นเด้ <laughs> ใส่ผ้าซ่อนกุ้งลากเทบึบเทบึบใส่กะต่าแล้วก็เอาไปไว้ในกระชังพัก พอจำนวนกุ้งในบ่อมองด้วยสายตาแล้วว่าเหลือน้อยแล้ว เฮาก็สิปล่อยให้น้ำแห้งบ่อเลย บัดนี้จั่งค่อยเก็บเอาซั้นเด้ น้ำแห้งหมดบ่อแล้ว กุ้งก็เก็บเบิดซุโตแล้ว คนงานก็สิย่างต่อดากต่อท้ายกันรวยๆ มาทางกระชังพักกุ้งนี่ล่ะพี่น้อง มาฮอดก็สิเป็นการคัดกุ้งเด้บัดทีนี้ คัดเอาแต่โตใหญ่ๆ สามโตสี่โตเต็มกำมือพู้นล่ะ คัดไว้ในกระชังนี่รอให้พ่อค้าเพิ่นมาเอา สวยจักหน่อยรถพ่อค้าก็มาจอดหน้าบ่อ คนงานก็คัดกุ้งแล้วพอดี บาดนี้ก็สิเอาเข่งหน่วยใหญ่ๆ กับตาชั่งมาตั้งไว้ หากะต่าหน่วยน้อยๆ ไปตักเอากุ้งโตใหญ่ๆ อยู่ในกระชังนั้นมาเทใส่เข่ง เทลงไปสองสามกะต่าให้มันสวดมูกกูกล้นเข่งไปเลย <laughs> ฟ้าวเอาสวิงมางุ้มไว้ ย้านกุ้งโดดออกจากเข่งนั่นนา บัดทีนี้ก็สิเอาไม้มาหาม ไม้หามนี่ก็เป็นไม้ไผ่ที่ลนไฟกันมอดไว้อย่างดี <laughs> ชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำสองคนก็สิซอยกันหามเข่งกุ้งขึ้นมาใส่รถที่มีถังกุ้งติดออกไว้เรียบร้อยดังเติบๆ อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง กุ้งขึ้นรถแล้วแล้วก็เป็นว่าแล้วเวียกแล้วเด้มื้อนี้ เสียงเจ้ฮ้องเอิ้นมาพากันมากินข้าวก่อนเด้อ มื้อนี้จั่งเมือเฮือน ล้างบ่อกุ้งมื้อนี้เจ้เลยคัดกุ้งอ่อนออกมาย่างสู่คนงานกิน กุ้งอ่อนกุ้งนิ่มคือกุ้งถอดคราบ เอามาย่างโรยเกลือจักหน่อยหอมๆ โอ้ย สมาแซ่บแฮงแท้พี่น้อง เอาบัดทีนี้ย่างกุ้งแล้วก็สิได้กินกับตำบักหุ่งซั้นตั๋ว เพราะว่าเจ้ลาวบ่ได้ตำน้ำจิ้มไว้เนาะพี่น้อง คุยกับตำบักหุ่งเอาโลดว่าซั่นลาวว่า <laughs> ตำบักหุ่งกินกับกุ้งย่างมื้อนี้แบบเผ็ดๆ นัวๆ สิเป็นฝีมือไผไปบ่ได้นอกจากข่อยเอง <laughs> แล้วๆ ก็หาลงสู่กันกิน พาข้าวใหญ่มื้อนี้ก็สิมีลาบก้อย ซอยจุ๊ ส้มตำ กุ้งเผา แล้วก็ง่าผักเกษตรง่าหนึ่ง อีพ่อข่อยฮ้านมา ได้น้ำลำไยคนละกึบสองกึบ แซ่บบาดทีนี้ <laughs>